จากที่หวังจะสร้างชื่อสร้างประวัติศาสตร์ เวียดนามกลับต้องเจอกับความจริงที่โหดร้าย แพ้หมดทุกรอบ คะแนนหายไปเป็นโหล อันดับโลกหล่นไปอยู่นอกท็อป ยี่สิบห้า ส่วนเคนยาที่ชนะเวียดนามกลับขยับขึ้นมาได้อย่างสวยงาม และในขณะเดียวกัน ทีมชาติไทยยังคงรักษาฟอร์มได้ดี มีลุ้นเก็บแต้มเพิ่มในนัดต่อๆไป สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกเช่นเคย วันนี้เรามาอัปเดตผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกกันครับ ล่าสุดมีเรื่องที่แฟนวอลเลย์บอลหลายคนจับตา โดยเฉพาะคู่แข่งสำคัญในอาเซียนอย่างเวียดนาม ที่หลายคนเคยมั่นใจว่าจะทำอันดับโลกแซงไทยขึ้นมาให้ได้ แต่ผลการแข่งขันล่าสุดนี่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์พอสมควร เพราะว่าเวียดนามพ่ายแพ้กับทีมชาติเคนยาไปแบบขาดลอย สามต่อ ศูนย์ เซต โดยคะแนนในแต่ละเซตก็คือ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด พูดถึงอันดับโลก จากความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้เวียดนามถูกหักแต้มไปถึง สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด คะแนนเลยทีเดียว ทำให้อันดับโลกหล่นลงไปอยู่ที่อันดับ ยี่สิบแปด ส่วนทางฝั่งเคนยาได้แต้มเพิ่มจนขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสอง ของโลก ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอันดับโลกที่ค่อนข้างชัดเจน และอาจทำให้แผนของเวียดนามที่หวังจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ต้องสะดุดอย่างแรง ย้อนความ ก่อนหน้านี้ฝั่งเวียดนามเองก็มีความมั่นใจสูงมากนะครับ คิดว่าในรายการชิงแชมป์โลกครั้งนี้ จะเก็บแต้มจากหลาย ๆ ทีม และแซงไทยขึ้นไปได้ ไม่ใช่แค่ขึ้นหน้าไทยในอันดับโลกเท่านั้น แต่ยังตั้งใจจะทำประวัติศาสตร์เหมือนกันเลยทีเดียว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนามมันก็ชัดเจนครับว่าเจอของจริงแล้วไปไม่เป็น เพราะเวียดนามแพ้รวดในรอบนี้ ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่นัดเดียว ด้านทีมชาติไทย ในขณะที่ไทยเราเองกลับโชว์ฟอร์มได้ดีใน สอง แมตช์ล่าสุด เก็บชัยชนะได้ทั้ง สอง นัดทำให้อันดับโลกของไทยเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็ยิ่งทิ้งห่างเวียดนามออกไปอีก พูดง่ายๆคือ ไม่ใช่แค่เวียดนามแซงไทยไม่ได้เท่านั้น แต่ยังโดนทิ้งห่างมากกว่าเดิมอีกด้วย มุมมองส่วนตัว เอาจริงๆ ก็ต้องพูดกันตรงๆ ว่าเวียดนามอาจยังไม่พร้อมสำหรับรายการระดับโลกแบบนี้ ทั้งเรื่องประสบการณ์ ตัวผู้เล่น หรือแม้แต่ระบบทีมโดยรวม ถ้ามองจากฟอร์มในสนามแล้วก็ต้องยอมรับว่ายังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ บางคนอาจจะมองว่าเวียดนามยังไม่ควรเข้ามาเล่นในรายการนี้ด้วยซ้ำซึ่งก็แล้วแต่มุมมองครับ แต่ที่แน่ๆคือการได้เจอกับทีมระดับโลกแบบนี้ มันก็เป็นบทเรียนที่สำคัญของพวกเขาเหมือนกัน สรุปส่งท้าย สรุปก็คือ จากที่หวังจะสร้างชื่อสร้างประวัติศาสตร์ เวียดนามกลับต้องเจอกับความจริงที่โหดร้าย แพ้หมดทุกรอบ คะแนนหายไปเป็นโหล อันดับโลกหล่นไปอยู่นอกท็อป ยี่สิบห้า ส่วนเคนยาที่ชนะเวียดนามกลับขยับขึ้นมาได้อย่างสวยงาม และในขณะเดียวกัน ทีมชาติไทยยังคงรักษาฟอร์มได้ดี มีลุ้นเก็บแต้มเพิ่มในนัดต่อๆไป
เรามาฟังคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างไปฟังกันครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ได้บอกว่าคิดถึงตู้เย็น ถ้าไม่มีเขา เราจะเสียกำลังไปถึงครึ่งเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมา ไม่มีทีมใดในโลกที่เชิญคู่แข่งของตัวเองมาเล่นกระชับมิตร ซึ่งก็หมายถึงเคนยานะครับที่เป็นคู่แข่งกัน แต่เชิญมาเล่นกระชับมิตรด้วยกัน ความคิดเห็นต่อมา ไม่มีอะไรน่าตกใจเลย เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรก ขอให้โชคดีในครั้งหน้า แต่เวียดนามน่าจะลืมอะไรไปหรือเปล่าที่ได้เข้ามาเล่นในครั้งนี้ เป็นเพราะไทยเป็นเจ้าภาพ ครั้งหน้าความหวังคงริบหรี่ และยังมีเกาหลีที่จะมาแย่งชิงคะแนนจากเวียดนาม ในรายการเก็บคะแนนต่างๆ เพราะไม่ได้เล่นในรายการ วี เอ็น แอล แล้ว คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามแพ้แบบนั้นก็จริง โค้ชและนักกีฬาต่างเสียสุขภาพจิต ตลอดทั้งการแข่งขันไม่มีรอยยิ้ม มีแต่หน้าบึ้งตึง ดูแล้วรู้สึกอายแทนวอลเลย์บอลเวียดนามจริง ๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ชาวแอฟริกันใจร้ายมาก พวกเขาซ่อนไพ่ไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าทีมเวียดนามเล่นยังไง และตอนนี้พวกเขาก็แพ้หมดรูปแล้ว จากความคิดเห็นนี้ก็แน่นอนแหละครับ ไม่มีใครปล่อยหมดในนัดกระชับมิตรกันหรอก คอมเมนต์ต่อมา นี่เป็นงานระดับโลกที่จัดโดย เอฟ ไอ วี บี แฟนๆ และนักกีฬาชาวเวียดนามคงไม่เข้าใจหรอก พวกเขาแค่จัดงานเล็กๆ สไตล์คันทรีทั้งวัน แล้วก็อ้างว่าตัวเองเก่งที่สุด ทีมเวียดนามช่างแล้วสงสารเสียจริง ต้องใช้เวลาอีกกี่ร้อยปีกว่าพวกเขาจะได้เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเล่นแบบนี้แพ้ฟิลิปปินส์ในอีกไม่กี่วันแน่ในซีเกมส์